ที่แท้ วายร้ายสายสมรคือคนรักของพวกคุณงั้นเหรอ ครับ ครับ มันน่าละอายใจนะ มันน่าอับอาย ลบพิทักษ์สันติราช ไปรักกับนางโจร
ขอโทษครับหัวหน้า
มันเป็นความผิดของผมเองครับหัวหน้า
ใช่ มันเป็นความผิดของพวกคุณ ผมให้โอกาสพวกคุณครั้งสุดท้าย กำจัดไอ้วายร้ายสายสมร ผมหวังว่าคุณคงจะแยกแยะออกระหว่างหน้าที่การงานกับความรัก
ครับ
หมวดจอด เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คำว่ารักจากปากของฉัน อยากพูดมันให้เธอได้ฟัง แต่มันพูดไม่ออกสักครั้ง ต้องรู้